สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า นะครับทุกๆท่าน เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมหลายคู่ แต่ละคู่สกอร์เป็นยังไงกันบ้าง มารับชมกันได้เลยนะครับ ผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับ รอบ แปด ทีมสุดท้าย เชียงรายยูไนเต็ดพ่ายการท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสอง ราชบุรี เอฟ ซี พ่าย บี จี ปทุมยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อสาม และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ จบใน เก้าสิบ นาทีเสมอลำพูนวอริเออร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต้องต่อเวลาออกไปอีก สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษนั้นบุรีรัมย์มาได้ หนึ่ง ประตูนะครับ ทำให้จบเกมคู่นี้ครับ สกอร์รวมบุรีรัมย์ชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ วูฟแฮมป์ตันพ่ายบอร์นมัธ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สี่ประตูต่อสอง เอเวอร์ตันพลิกล็อกชนะลิเวอร์พูล สองประตูต่อศูนย์ และคริสตัลพาเลซชนะนิวคาสเซิล สองประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ ลิเวอร์พูลยังอยู่อันดับสอง สามสิบสี่ นัดมี เจ็ดสิบสี่ แต้ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับหก สามสิบสาม นัด ห้าสิบสาม แต้ม นิวคาสเซิลอยู่อันดับเจ็ด สามสิบสาม นัด ห้าสิบ แต้ม บอร์นมัธอยู่อันดับสิบ สามสิบสี่ นัด สี่สิบห้า แต้ม ในส่วนของกลุ่มท้ายตารางนะครับ วูฟแฮมป์ตันอยู่อันดับ สิบสอง ครับ สามสิบสี่ นัด สี่สิบสาม แต้ม คริสตัลพาเลซอยู่อันดับ สิบสี่ สามสิบสี่ นัด สามสิบเก้า แต้ม เอเวอร์ตันอยู่อันดับ สิบหก ครับ สามสิบสี่ นัด สามสิบสาม แต้ม และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ ยี่สิบ สามสิบสี่ นัด สิบหก แต้ม ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ลอริยองพ่ายกับด้านปารีสแซงต์แชร์กแมง หนึ่งประตูต่อสี่ โอลิมปิกมาร์เซย์เสมอนีส สองประตูต่อสอง และโมนาโกชนะลิว หนึ่งประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับหนึ่งปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ สามสิบ นัดมี หกสิบเก้า แต้ม สอง โมนาโก สามสิบ นัด ห้าสิบแปด แต้ม ลิวอยู่อันดับที่สี่นะครับ สามสิบ นัด ห้าสิบสอง แต้ม มาร์เซย์อยู่อันดับแปด สามสิบ นัดมี สี่สิบเอ็ด แต้ม ในส่วนของกลุ่มท้ายตารางนะครับ ลอริยองอยู่อันดับ สิบเจ็ด ครับ สามสิบ นัด ยี่สิบหก แต้ม ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง โยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับ ชนะอูซานฮุนได สามประตูต่อสอง รวมผลสองนัดครับ ทั้งสองทีมเสมอกัน สามประตูต่อสาม ต้องตัดสินด้วยการโดนลูกที่จุดโทษนะครับ ซึ่งเป็นทางด้านของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นยิงได้แม่นกว่า เอาชนะอูซานฮุนไดไป ห้าประตูต่อสี่ ทำให้อูซานทางด้านทำให้ทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับทางด้านของอันไอนะครับ โดยจะเตะสองนัดนะครับ นัดแรกนั้นจะลงสนามในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ และก็นัดที่สองจะลงสนามในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเช่นกันนะครับ ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ทเวนเต้ชนะอามาเล่ซิตี้สามประตูต่อหนึ่งและอาเจกอัมสเตอร์ดัมเสมอเอ็กเชเชอร์ไปสองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง อาตาลันตาชนะฟิออเรนติน่าสี่ประตูต่อหนึ่งรวมผลสองนัดครับฟิออเรนติน่าได้ผ่านขอประทานไปครับเป็นอาตาลันตาได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวมสี่ประตูต่อสอง ทำให้อาตาลันตานั้นได้ไปพบกับทางด้านของยูเวนตุสครับในรอบชิงชนะเลิศในวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับ ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ โคเวนทรีนะครับพ่ายกับด้านฮัลซิตี้สองประตูต่อสาม สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ ฮัลซิตี้นั้นอยู่อันดับเจ็ดครับสี่สิบสี่นัดมีหกสิบเก้าแต้ม ส่วนทางด้านโคเวนทรีนั้นอยู่อันดับแปด สี่สิบสามนัดหกสิบสามแต้ม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ